เก็บพันธุ์เมล็ดอีลอก เก็บมาแล้วเฮาก็เอามาผึ่งลมไว้ในฮ่มจ้า บ่มเขาไว้ เพราะว่าเขาแก่แล้วเริ่มสุก บ่มไว้ เวลาเขาสุกเขาก็จะยายผึ่ง ผึ่งบ่ต้องตากแดดจ้า ผึ่งลม ผึ่งให้มันแห้งอยู่ในฮ่ม เวลาแห้งดีแล้วก็เก็บใส่ถุง ใส่ถุงตาข่ายที่มีลมโกกระบายได้ เขาจั่งค่อยเก็บได้นานข้ามปีหน้า เพราะว่าเมล็ดเขาจะเกิดก็ต่อเมื่อเดือนพฤษภาของปีหน้า ฤดูของอีลอกเกิดคือเมษาพฤษภาจ้า เก็บใส่ถุงตาข่าย บ่ให้ออกเห็ดออกหมู่ออกรา ให้ลมโกก แล้วเฮาจะบ่ตากแดด ถ้าตากแดดก็จะเป็นอีกแบบ อันนี้คือเฮาผึ่งลมแล้วจ้า เก็บได้นาน คือวิธีเก็บพันธุ์อีลอกดอกหอมของเฮา ถ้าเฮาให้สุกเต็ม ค่อยไปเก็บจั่งซี้ นกก็กินจ้า นกจะกินไปเบิด นกกินเบิดเฮาก็จะบ่ได้ อันนี้คือเริ่มแก่เริ่มสุกนิดหน่อยก็เก็บมา เอามาบ่มไว้จั่งซี้ โดนไปเขาก็จะสุก เพราะว่าลำของเขานี่จะเป็นสารอาหารเลี้ยงเมล็ดเขาต่อไป เราจะไม่ตัดสั้นนะคะ เราจะถอนมายาวๆ แล้วอาหารอยู่ในลำของเขานี่ อาหารอยู่ในลำของเขาก็จะไปเลี้ยงให้เม็ดเขาแก่ เม็ดเขาสุก เวลาสุกเขาก็จะมาแยกไว้จั่งซี้ อันใดสุกก็คอยเก็บมาแยก อันใดสุกก็คอยเก็บมาคัดออก คัดออก ผึ่งลมผึ่งแดด บ่ต้องแดดจ้า จ้า ผึ่งลม ผึ่งไว้ ถืกลมถืกแดด ให้มันแห้ง แล้วก็เก็บใส่ถุงตาข่าย ให้ผึ่ง ให้ลมโกกได้จ้า ถึงเดือนพฤษภาเราก็เริ่มลงดินปลูก ปลูกเพาะพันธุ์ปลูกกล้าได้ เมล็ดเรามีเมล็ดพันธุ์ให้นะคะ ใครสนใจ ทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่าง โทรมาสั่งจองได้นะคะ นี่คือเมล็ดพันธุ์อีลอกดอกหอม มันถึงฤดูเราเก็บแล้ว เดือนพฤศจิกา เริ่มแก่มาตุลาพฤศจิกา กว่าจะเก็บเสร็จก็เดือนธันวาปีใหม่เก็บหมดทุกนั่น ตอนนี้เราเพิ่งเก็บเป็นบางส่วนนะคะ ของเราติดลูกเยอะมาก ปีนี้อีลอกดอกหอมเราติดลูกเยอะมาก นี่เก็บมาเป็นบางส่วน อีกบางส่วนเราก็ยังไม่เก็บนะคะ ถ่ายทำให้ดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมมาให้กำลังใจนะคะ